สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำวิธีการตั้งค่าในส่วนของการจัดส่งนะครับ เช่นถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพคิดเท่านี้นะครับ อยู่นอกเขตคิดเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำ แนะนำวิธีการนะครับว่าเราจะตั้งค่ายังไง เดี๋ยวเพื่อนๆทำตามไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือเว็บที่ทำใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะ แนะนำในการตั้งค่าชิปปิ้งอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคเงี้ยผมก็ add สินค้าไปแล้วนะครับสองรายการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าก่อนนะครับ ว่าจะตั้งยังไงนะครับ อย่างแรกก็ให้เราไปที่ dashboard นะครับ ในส่วนนี้เพื่อนๆน่าจะทำได้นะครับ ถ้าใครยังทำไม่ได้หรือว่าสงสัยว่าจะ ตั้งค่าหรือว่าสร้างเว็บขึ้นมายังไงนะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนะครับ ในส่วนนี้ก็ไปที่ตัว woocommerce นะครับ แล้วก็ไปที่ Setting นะครับ จากนั้นนะครับก็มาที่ตรง Shipping นะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีให้ใส่โซนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ add shipping zone นะครับ ก็ add เข้าไปเลยนะครับ พิมพ์ว่ากรุงเทพนะครับ นะฮะ ตรงนี้นะครับก็ให้เลือกนะครับ สมมุติว่าผมบอกว่าเงื่อนไขก็คือส่งในกรุงเทพเนี่ยนะครับ ก็คิดค่าค่าส่งอัตราหนึ่ง แต่ว่าถ้าส่งนอกกรุงเทพเนี่ยก็จะคิดอีกเรทหนึ่งเนาะ ผมก็จะบอกว่าเป็นแบงกอกเนาะ E A N เป็นแบบนี้นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ add shipping method นะครับ ก็เลือกเป็น flat rate นะครับ มันจะมี สาม อัน flat rate free shipping แล้วก็ local pickup นะครับ หรือมารับของก็เลือกเป็น flat rate เนาะ แล้วก็กดที่ add shipping method นะครับ อ่ะ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มา edit กันนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็คือ enable ไว้อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามา edit กันนะครับ ก็บอกว่า ส่งลงทะเบียน ลงทะเบียน สามสิบ บาท นะครับ อันนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ สามสิบ ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ถามว่ามี tax ไหมนะครับ ก็บอกว่าไม่มีนะครับ ก็คอสก็คือ สามสิบ บาทนะครับ กด save นะครับ ตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนไปด้วย ส่งลงทะเบียนเห็นไหมครับ อีกอันนึงนะครับ ก็ add เข้าไปอีกอันนึงนะครับ ก็เป็น flat rate เหมือนกันเนาะ กด add ไปนะครับ ตรงนี้เป็น อี เอ็ม เอส เนาะครับ edit นะครับ อี เอ็ม เอส อี เอ็ม เอส ตรงนี้ไม่มีนะครับ ตรงนี้คิด ห้าสิบ บาทนะครับ โอเค แล้วก็กด Save Change นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็กด Save ไปแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็กลับไปที่ Shipping Zone อีกทีหนึ่งนะครับ สังเกตว่ามันจะมีตรงนี้ด้วยนะครับ not cover นะครับ ก็คือทุกๆที่ที่ไม่ได้อยู่ในโซนของเรานะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดูครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ามันคือทุกๆที่ที่ไม่ได้อยู่ในโซนของเราเนาะ เสร็จแล้วก็กด manage นะครับ ตรงนี้ add ไปนะครับ บอกว่าเป็น flat rate เหมือนกันเนาะ add shipping method ก็คือ ตรงนี้แก้ไขนะครับ เป็นนอกเขต นอกเขตกรุงเทพนะครับ ลงทะเบียนนะครับ อันนี้ไม่มี เราเลือกว่าถ้าเป็นนอกเขตเราคิดแพงกว่าเรากดไป ห้าสิบ บาทนะครับ กด save นะครับ ก็อีกอันนึงนะครับ เป็น flat rate เหมือนกันนะครับ ก็แก้ตรงนี้นะครับ บอกว่า อี เอ็ม เอส นอกเขตกรุงเทพนะครับ ก็ ร้อยหนึ่งนะสมมติเป็นแบบนี้นะครับ กด Save Change นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปลองซื้อของกันดูนะครับว่ามันจะขึ้นมาเป็นแบบไหนนะครับ โอเค งั้นก็ไปกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองเลือกซื้อสินค้าดูนะครับ กด add to cart เลยอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่า view cart นะครับ หรือว่าจะไปดูตรงนี้ก็ได้ กดตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกนะครับ หลักสูตรนี้ที่นี้ราคาเท่านี้บาทนะครับร้อยพัน แล้วตรงนี้ก็มี อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาทนะครับ flat rate เท่านี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ กด process check out ไปเลยนะครับ อันนี้นะครับ ในกรณีที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ คือผมกรอกข้อมูลไปบ้างแล้ว ผมอยู่ที่กรุงเทพเนาะ เนี่ยบางกอกนะครับ แล้วก็ city เนี่ยก็คือบางกอกนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าผมเปลี่ยนเป็นอำนาจเจริญนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นลงทะเบียนนอกเขต ห้าสิบ นะครับ อี เอ็ม เอส ร้อยหนึ่งเนาะ แต่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูความแตกต่างเนาะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนอีกทีนึงเป็นกรุงเทพนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไป เพราะว่าเราเลือกว่าทุกที่ถ้าไม่ใช่อยู่ในกรุงเทพก็คิดราคา ราคาอีกราคาหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ตอนแรกที่มันขึ้นมานะครับ ก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่าเออมันจะมาเปลี่ยนเองอีกทีหนึ่งตอนที่ลูกค้ากรอกเป็น shipping shipping เอ่อตรงตรงเอ่อตัวเมืองนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนให้ เนี่ยนี่ครับ นี่ก็จะเปลี่ยนไปดูราคาก็ได้นะครับ เนี่ย อี เอ็ม เอส ก็เป็นร้อยหนึ่งนะครับเขาก็จะคำนวณให้นะครับ ก็ให้ลูกค้าเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาแบบไหน เนาะโอเค แล้วก็มีอีกหน้าหนึ่งนะครับ เห็นบอกว่าอยากมีคนที่ต้องการสนับสนุนนะครับ ผมก็ทำหน้านี้ขึ้นมานะครับ สนับสนุนการสอนฟรีผ่าน YouTube นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนนะครับ แล้วก็เห็นว่ามันมันโอเคนะครับ ไม่อยากให้ผมขายคอร์ส นะครับ ก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็สนับสนุนนะครับ สามารถเลือกจำนวนได้นะครับ ว่าต้องการสนับสนุนเป็นเท่าไหร่ก็กดตรงนี้ ตรงนี้จะรับผ่าน PayPal นะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ผมแนะนำไว้เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ในส่วนของ woocommerce นะครับ การตั้งค่าในส่วนของการจัดส่งเนี่ย ที่จริงแล้วก็มีข้อมูลเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็นตอนๆนะครับ จะได้เลือกกันได้ถูกเนาะว่าจะใช้แบบไหนแล้วก็หยิบกันไปใช้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ